เอาละครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคีย์บอร์ดอีกประเภทหนึ่งที่หลากหลายคนอาจจะชื่นชอบมันนะครับนั่นก็คือคีย์บอร์ดแบบ Switch Rubber Dome นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมมีมาให้ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับสำหรับคีย์บอร์ด Rubber Dome ของทาง NUBWO นะครับมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยสำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็น nk19 ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Valos เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับหลายๆ คนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีสวิตช์ที่เป็นแบบ Rubber Dome นั่นเองและที่แน่นอนเลยก็คือมันมีไฟ LED นั่นเองนะครับ3สีด้วยกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของโหมดไฟเนี่ยจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับใครที่อาจจะเอาไปเล่นเกม อยากมี gaming keyboard ตัวแรกนะครับหรือว่าอยากจะได้คีย์บอร์ดเอาไว้พิมพ์งานที่มีไฟนะครับก็สามารถจับจองตัวนี้ได้เลยนะครับ Valos NK19 และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยังมีในเรื่องของ waterproof หรือว่าการกันน้ำมาให้ด้วยนะครับซึ่งดีมากเลยสำหรับใครที่พิมพ์ง่ายหรือว่าเล่นเกมนั่นเองนะครับเผื่อน้ำหกใส่อะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับก็คือ Mutant ตัวนี้นั่นเองนะครับหรือว่า nk23 นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Mutant ตัวนี้นะครับก็มีตัวเลือกให้ถึง 2 สีด้วยกันนะครับนั่นก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนั่นเอง ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันนะครับก็จะมีในเรื่องของ 12 Multimedia Key นั่นเองนะครับก็จะเพิ่มมาจากตัว nk19 นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ Anti Ghosting นะครับตัวนี้เนี่ยยังรองรับอยู่ที่ 26 ปุ่มพร้อมกันด้วยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Rubber Dome นะฮะและในส่วนของ Keycap ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ Double Injection ด้วยนะครับ ABS Double Injection ก็คือว่ามันจะช่วยในเรื่องของความคงทนนั่นเองนะครับไฟทะลุ Keycap แบบบนล่างด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสายที่ชอบให้ไฟแบบว่าทะลุบนล่างเนี่ยชอบอย่างแน่นอน ในส่วนของโหมดไฟของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 3 โหมดด้วยกันนะครับปรับกันแบบง่ายๆเลยนะฮะตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Vacan ตัวนี้นะครับหรือว่า nk30 นั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับมีในเรื่องของ 12 Multimedia Key มาให้เหมือนตัว Mutant เลยนะครับแล้วก็ยังกันน้ำด้วยนะครับใครที่แบบกลัวน้ำกระเซ็นอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้เขากันน้ำแบบ 100% เลย แล้วก็ในเรื่องของ Anti Ghosting นะครับตัวนี้จะรองรับอยู่ที่ 19 ปุ่มพร้อมกันนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีฟังก์ชันในเรื่องของการสลับปุ่ม WASD แล้วก็ปุ่มลูกศรด้วยนะครับเพียงกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ตัว W นะครับท่านก็สามารถสลับระหว่าง WASD แล้วก็ตัวลูกศรได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโหมดไฟนะครับโดนใจกันแน่นอนนะครับนั่นก็คือมันมีโหมดไฟถึง 9 โหมดด้วยกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยยังมีโหมดในเรื่องของ LED Sound Lighting ด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นโหมดไฟที่ถ้ามีเสียงเพลงอะไรมันเนี่ยคีย์บอร์ดเขาจะแบบลั่นตามไปเลยนะครับแล้วก็ปุ่มของตัวนี้นะครับยังสามารถกดได้สูงสุดถึง 50 ล้านครั้งเลยทีเดียวโอ้โหโคตรจะเยอะเลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการคีย์บอร์ด rubber dome ของ nubwo นะครับก็สามารถหาสั่งซื้อได้แล้วตามร้านสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับแล้วก็ตามไปฝากไลค์ฝาก Follow ในเพจของเราด้วยนะครับ nubwo Gaming Gear นะครับแล้วก็ฝากไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ nubwo X Official นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ